สวัสดีค่ะพบกับ Gold Insight นะคะในช่วงบ่ายของวันพฤหัสที่ 17 มกราคมนะคะสำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะก็ถูกกระทบจากการที่เงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นมามากนะคะเราก็เลยให้รอปิดลองนะคะเมื่อราคาปรับตัวสูงขึ้นนะคะคือ ราคาทองคำเนี่ยยังมีแนวโน้มแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะก็มีแนวต้านที่บริเวณ 1,685 1,695 นะคะถ้าหากว่า ราคาปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะปิดลองออกไปได้นะคะเพราะว่าแนวโน้มค่าเงินบาทยังกดดันราคาทองคำอยู่นะคะ ส่วน เงินเอเชียนะคะก็แข็งค่าขึ้นเช่นเดียวกันนะคะเงินยูโรก็แข็งค่าก็เป็นปัจจัยที่กดดันให้ค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะซึ่งนักลงทุนก็ยังกังวลกับค่าเงินดอลลาร์เนื่องจาก ในเรื่องของการขยายเพดานหนี้นะคะทางสถาบันจัดอันดับต่างๆก็ขู่ว่าจะปรับลดอันดับเครดิตนะคะถ้าหากว่าสหรัฐเนี่ยยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการขยายเพดานหนี้ได้ ส่วนราคาน้ำมันก็ยังทรงตัวในระดับสูงนะคะจากเหตุการณ์รุนแรงในแอลจีเรียนะคะ ติดตามวันพรุ่งนี้นะคะจีนจะมีการประกาศ GDP ตัวเลข GDP ไตรมาส 4 นะคะคาดว่าจะประกาศที่ 7.8% นะคะซึ่งถ้าหากว่าประกาศออกมา 7.8% ตามคาดเนี่ยก็จะสูงกว่าครั้งก่อนนะคะที่ อยู่ที่ระดับ 7.5% นะคะ แล้วก็ทางจีนเองก็จะเร่งมาตรการในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะว่าก็ ไม่อยากให้จีนต้องอยู่ในภาวะที่ชะลอตัวในระดับนี้ต่อไปนะคะ ส่วนการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในคืนนี้นะคะ ในช่วง 2 ทุ่มครึ่งนะคะก็มียอดการอนุญาตก่อสร้างเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็ยอดที่อยู่อาศัยที่เริ่มสร้างแล้วก็จำนวนผู้ขอรับสิทธิการว่างงานรายสัปดาห์ส่วนในช่วง 4 ทุ่มนะคะก็เป็นผลสำรวจแนวโน้มธุรกิจเดือนมกราคมนะคะโดยเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะสามารถยืนเหนือ เส้นยืนเหนือ 1,700 1,670 ได้นะคะแล้วก็แต่กรอบแนวต้านที่บริเวณ 1,685 เนี่ยก็ยังไม่สามารถผ่านได้นะคะในช่วงสั้นๆอันนี้ซึ่งถ้าหากว่าราคาเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นถึงแนวต้าน 1,685 แล้วไม่ผ่านนะคะเราก็อาจจะปิดลองไปก่อนนะคะแล้วก็เปิดช็อตลงมานะคะโดยที่ แนวรับนะคะเราก็ยังมองที่บริเวณ 1,675 นะคะแล้วก็ 1,670 นะคะ แล้วก็ 1,666 นะคะ ก็ยังเป็น แนวรับที่สามารถที่จะ ปิดสถานะ short นะคะหรือว่าเปิด long ขึ้นไปได้นะคะถ้าหากยิ่งลงมาลึกนะคะโอกาสที่จะทำกำไรได้ก็มีมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะถ้าหากว่าราคาดีดตัวขึ้นสู่แนวต้าน 1,685 นะคะไม่ผ่านก็ปิด long ก่อนนะคะแล้วก็เปิด short ลงมานะคะแล้วก็มาปิดทำกำไรที่บริเวณแนวรับนะคะแต่ถ้าหากว่าผ่าน 1,685 ไปได้นะคะเราก็มองแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,695 นะคะแนวต้านนี้แล้วก็ 1,700 เนี่ยก็ยังเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ สรุปแนวรับนะคะแนวรับแรก 1,675 แนวรับถัดมา 1,670 แล้วก็ 1,666 นะคะส่วนแนวต้าน 1,685 แล้วก็ 1,695 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีค่ะ